บ้านรอบบ้าน รวมทั้งสถานที่สาธารณะอื่นๆและกำจัดลูกน้ำยุงลาย ตัวการนำโรคตามมาตรการ3เก็บ5ป1ขอนะครับฝาโป่งไม่ให้ยุงเจาะพักนะครับ
ได้ ไปไว้ใช้
2เก็บน้ำปิดภาชนะ ให้มิดชิดภาชนะที่เปิด ให้ปิดนะครับภาชนะที่ปิดไม่ให้ครับปิดภาชนะ
ใครจะเอาไป
ได้เป็นอย่างดี
ได้นะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเอาไปได้ประโยชน์นะคะ เอาไฟเบรกไหมคะเชิญเลยค่ะ
ในช่วง
ลองสำรวจดูมีอะไรไหมมีไปส่งมาขายดู เนี่ยแล้วถังนี้อะไรต้องเอาคว่ำไปเลยคว่ำเลย
อันนี้ความ
คว่ำทิ้งไปเลย
ไม่ใช่นะลูก
คว่ำทิ้งไปเลยลงเลย เนาะ
ขออนุญาต การใช้ทรายเบสที่ถูกต้องนะคะ ก็คือมันจะมีการอัตราส่วนของการผสมนะคะ ก็คือ1กรัมต่อน้ำ10 ลิตรนะคะทรายเบสที่ได้รับแจกนี่คือจะมีทั้งหมด50 กรัมนะคะ เพราะฉะนั้น1ซองเนี่ยต้องผสมน้ำประมาณ500 ลิตรนะคะ น้ำที่เราจะเทก็คือหมายความว่าน้ำนั้นนะต้องเป็นน้ำสะอาดนะคะ เป็นน้ำบริโภคนะคะ ไม่ใช่น้ำกินนะคะ แล้วก็ไม่มีสัตว์น้ำอยู่นะคะ น้ำก่อนที่เราจะเทเราต้องทำความสะอาดถังน้ำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปแล้วถึงจะใช้ทรายเบสใส่ไปตามส่วนผสมที่กำหนดไว้นะคะ
ที่ไม่ใช้แล้วในบ้านรอบบ้าน รวมทั้งสถานที่สาธารณะอื่นๆและกำจัดลูกน้ำยุงลาย ตัวการนำ
เก็บเนาะ
แล้วอาการยังไม่ดีขึ้น
ก็คือเก็บบ้านนะคะเก็บขยะแล้วก็เก็บ
ขอให้ใช้เฉพาะยาพาราเซตามอลเท่านั้น
โดยเฉพาะน้ำถ้าไม่มีของกินนะคะเราใช้เหมือนกัน
แต่หากรับประทานแล้วไข้ยังไม่ลด
ให้เราใช้ทรายเบส
มีอาการปวดท้อง